มีไส้อั่วด้วยนะเส้นออลาบสิ้นควาย
ขวาสิ
ขายควายเท่าได้เนี่ยน้ำหวานเนาะ นี่นะเขา ตลาดนัดตอนเช้าวันเสาร์อยู่ที่บ้านหนองเขียวเมืองงอยแขวง Luang Prabang อยู่นี่มันจะมีปิ้งป่ามานี่เนาะมีปิ้งป่าปิ้งไก่ อ่าสดสดร้อนๆเลยตอนเช้านี่ นี่นะ ปิ้งป่า มีไส้อั่วด้วยเนาะมันนี่ไส้อั่วหมูไส้อั่วหมูเนาะแต่แซ่บเลยเนาะอันนี้อาหารการกินได้มื้อ เอ่อตลาดนัดนี่เนาะ อันนี้มีค่ายขอบคุณอันนี้เนาะ ขอบคุณ NongKhiaw เนาะ <laughs> อ่าตาแซ่บเลยเนาะ แล้วก็มีอาหารสุกเนาะมีปิ้ง อันนี้ปิ้งสิ้นหมูเนาะ อันนี้หลายๆอย่าง <laughs> ไปดี มีลาบเนาะนี่เนาะ อันนี้ลาบเส้นเนาะ ลาบเส้นออลาม นะอาหารประจำเมืองนี่เนาะแต่แซ่บเลยเนาะ อันนี้ออลามเนาะ อ่า ลาบชิ้นชิ้นควายเนาะ อ่าคนมาล่อไล่เลยนะมันนี้ มันจะมีค่ายสิ้นสดๆอยู่นี่เลยเนาะนี่เนาะ ซีนเอาซื้อไปลาบเนาะ ไปเฮ็ดลาบไปเฮ็ดแกง เนาะอันนี้มีซีนมีเลือดเนาะเลือดสดๆเลย นะ อ่าเดี๋ยวซีนเนาะ
สามสิบพัน
นี่นะซีนซีนงัววันนี้ซีนควาย
ขวาสิบควาย
กิโลกิโลถ้าได้ก็จะเป็น
มันมีสองแนวอันนี้จะเสียนสาวอันนี้เสียนสาม
อ่า อ่าแสนสามแสนสามเนาะไปเฮ็ดลาบมีเพี้ยมีหยังเนาะ
ห้าพันอันนี้สิบพัน
นี่เนาะลาบเพี้ยเนาะข้มแซ่บเลย นี่นะประดับดินกับมาล่อมานี่เนาะ อันนี้ลาวินโดว์ตอนนี้นะ
โอ้เหรอตี
ยังมันจะมีค่ายเนาะหลายๆอย่างเลยนี่นี่ค่ายแอปเขาเนาะ แอปจัดอ่ะเนาะแอปเขาที่เขามีหวดหนึ่งเขาเดียวเนาะรายดีเนาะ สาวบ้าน NongKhiaw เนาะ อันนี้อันนี้มักเผ็ดนะนี่เผ็ดหอม
พวกอย่างง่ายไหมพวกอย่างง่ายไหม พวกเนี้ย
อ่ะนี่นี่มันจะขายขายข้าวปุ้นเนาะอ่าข้าวปุ้นแต่แซ่บเลยเนาะมันจะมาขายอยู่ที่ตลาดนี่เนาะทุกๆวันเสาร์เนาะนะข้าวปุ้น NongKhiaw เนาะแซ่บเลยเนาะอืมนี่นะนะข้าวปุ้น NongKhiaw เนาะอืมนะก็จะมาข้างหม้อใหญ่ๆเลยอยู่นี้เนาะนะสดๆเลยนะมันจะมีหลายๆคนเนาะพากันมากินนี่นี่นะมีข้าวซอยเนาะข้าวปุ้นมันจะมีข้าวซอย
โครงการที่ฟันจะไปฟันฟัน
นี่นะข้าวซอยบ้าน
ไป
NongKhiaw เนาะอ่าแต่แซ่บเลยนะข้าวซอยเนี่ยอืมขายถ้วยเท่าได้เนี่ย
ด้วยสาวพัน
ถ้วยหนึ่งสาวพันกีบนะอ๋อนี่นะ <coughs> มีผักสดๆเลยนะอืมมันจะมีผักเนาะผักกับ
สิบห้าสิบห้าพัน
นี่นะมีมะนาวมะเขืออย่างเนาะแซ่บเลยอันนี้อันนี้นาข้าวซอยอันนะอันนี้เซตข้าวซอยเนาะแซ่บเลยบรรยากาศตอนเช้าเนาะคึกคืนเลยเนาะหลายคนเนาะมานั่งกินนี่ได้บรรยากาศเลยเนาะอ้าวนี่จะเป็นข้าวต้มปลาตรงนี้นะอ่ามีซีซั่นเลยนะแต่แซ่บเลยเนาะ <laughs> มีน้ำว่าแดงนะแซ่บเลยอันนี้เฮ็ดเป็นท่งนะนี่นะข้าวลอดสองเนาะอืมข้าวลอดสองท่งก็ได้นะ
ต้องหนึ่งห้าพัน
ท่งหนึ่งห้าพันกีบเนาะอ๋อเอาซองท่งนะน้ำว่านเนาะถ้าแซ่บเลยเนาะเฮ็ดใหม่ๆสดๆเลยนะคือกันปะ
แม่นคือกัน
คือกันหมดอ่ะอ่าท่งหนึ่งห้าพันกีบเนาะจะมีข้าวปลาเด้เนาะอันนี้เด้
อันนี้ตอนละพันกีบ
ตอนละพันนะอันนี้อันนี้สองพันตัวนี้ก็คือกันปะ
ตัวนี้ก้อนสองพันตัวนี้ก้อนละพันก้อนละพัน
ตอนละพันนะอันนี้อันนี้สองพันอันนี้เนาะตาแซ่บเลยเนาะขนมขนมปาดเนาะ
ตอนนี้บ่เอาสิ
เอาบ่บ่เอาแต่ตัวนั้นเอาอีกเอาอีกตัวหนึ่งเป็นห้าพันเลยเนาะ
เขาก่อนเขาก่อนยังหมดนี้ก่อน
เดี๋ยวนะ อืมผู้สาวก็น่าหักนะผู้ขายเนาะ
เอาตัว นี่คือตัว
มันเท่าได้สาว
อันอันเท่าเดิม สิบห้าพัน
สิบห้าพัน
ป้าอันเท่าเดิมเนี่ย
สี่พัน
เออเอาอันนั้นเราสั้นกว่านี้
เดี๋ยวนะสิบห้าพันกีบนะโอเค
เอาเอาห้าพันเนาะ
เดี๋ยวนะนะหลายหลายคนนะเขาพากันมาซื้อเนาะพาลูกพาหลานมาซื้อแต่แซ่บเลยเนาะขายดีเลยมื้อนี้ <laughs> อะไรนะ
ผู้ชาย
หญิง
นี่นะอยู่นี่ก็มีค่ายน้ำบ้านด้วยกันเนาะนี่เนาะ อืม <laughs> น้ำบ้านอันนี้ขนมยังเนี่ย
ขนมห่วงงอก
เอาทอมห้องงอค่ายเราได้นะ
ก้อนละพันกีบ
ก้อนละพันเนาะเอาห้าก้อนนะ อันนี้ตาแซมเนาะนี่นะ ก้อนละพันกีบนะ อืม มีเห็ดสดๆเลยข้าวรสสองเนาะมีกะทิน้ำตาล ใส่น้ำเนาะก็ป่นกันได้หลายๆอย่างนะ อ๋ออันนี้มะเอามะพร้าวห่วยเนาะจะแซ่บเลย มีอาหารการกินหลายอย่างนะ แต่แซ่บแต่สิบหมดเลย เอออันนี้ข้าวปาดเนาะ ข้าวปาดมีคั่วอันนี้คั่วข้าว คั่วข้าวปุ้นเนาะข้าวปุ้นคั่วมีเนาะ มีข้าวจีปาเต้เนาะอย่างนี้เนาะ ข้าวจีปาเต้ อ่า
ส้มเดี๋ยวมาผักกาดแก่
อันนี้นะอันนี้ส้มเนาะ
ส้มตีนควาย
ส้มตีนควาย
แม่นแหละ
ตาแซ่บแล้วนะเนี่ย
เจ็บ
แซ่บเอา ส้มตีนควาย อ้าวเนาะมีคั่วข้าวปุ้นยังแน่นอนไล่กันเนาะ ข้าวปุ้นคั่วมี อ่ามีข้าวผัดเนี่ยเนาะ อ๋อ อันนี้ยังจืน ปิ้งกบเนาะนี่เนาะว้าวแซ่บเลยปิ้งกบ อ่าเพิ่นก็จะห่อเนาะเฮ็ดเป็นห่อใส่ใบตองเนาะ อ่าน่าฮักน่าฮักเลย โอ้อันนี้มันข้าวอย่างนะ
ต้องห่าง
ข้าวห่างอ๋อ นี่นะข้าวห่างเนาะ
สิบบ่
ใส่มะพร้าวโหยนะพวกเอ่อห่อเท่าได้นะ
สิบพัน
ห่อสิบพันโอเค เอาห่อหนึ่งเนาะ อันนี้ข้าวห่างเนาะ ข้าวห่างข้าวไหม้เนาะ
อืม
อันนี้มักเอกเอ่อมักเอกกับตาแซ่บเนาะ อ่า ห่อหนึ่งสิบพันกีบเนาะข้าวห่างเนาะ ข้าวห่างข้าวไหม้เริ่มมีแล้วเนาะ
อืม
สิบพัน นับนับเบิ่งแม่นบ่แม่นบ่ล่ะโอเคสิบพันกีบเนาะอืมอันนี้ครัวข้าวปุ้นเนาะเพิ่นห่อตองนะเป็นเอกลักษณ์เนาะน่าฮักน่าฮักเลยเนาะก็ถือว่าเราลดอ่าถุงพลาสติกไปหลายเติบเนาะใส่ห่อตองอันนี้เต้าหู้เนาะอ๋อนี่เต้าหู้ก็แซ่บเลยเนาะ
หมุนเลยแม
นี่นะถุงเท่าไดเนี่ย
่ ลูกสามพัน
ถุงสามพันวะอ๋อถุงสามพันเต้าหู้นะเอายังซอยเนาะนี่นะ
เจ้า หาผัดเอายังสวยก็ได้
เต้าหู้
ขนมน้ำว่าน
เอาน้ำว่านบ่ล่ะอันนี้ก็น้ำว่านคือกันนะแซ่บเลยเนาะขนมถุงถุงเท่าไดเนี่ย
ห้าพัน
ห้าพันโอเคอันนี้ก็ถุงหนึ่งเนาะนี่นะน้ำว่านเนาะ
เอาก็ได้
เอาได้เนี่ยพระเจ้าปลดไปแล้วนี่นะเข้าเป็นเข้าเป็นเข้ารอบสองเนาะ
ข้าวละสอง
แต่แซ่บอันนี้มันยังแน่
ตัวนี้คาโล
ก็โลอ่ะโอ้แซ่บเลย
อันนั้นข้าวเอาจากถุงถุงหนึ่งห้าพันอัน
อืม <laughs>
นี้ถุงสามพันและสองถุงห้าพัน
นี่นะก็มีหลายๆคนเนาะก็พากันมาซื้อเนาะเป็นอาหาร
เอานี่ตีแถว
อาหารสุกเนาะโอเคนะนี่นะแม่ค้าก็น่าฮักเนาะอันนี้อันนี้อาหารสุกอันนี้มันไส้อั่วด้วยนะไส้อั่วลาบ
ไส้อั่วลา
อ่าลาบซี้นควายป่ะเนี่ย
สิ้นควายว่าล่ำสิ้นควาย
ลาบซี้นควายเนาะอ่าแต่แซ่บเลยเนาะเอาลาบได้เนาะเอาลาบลาบซี้นควาย
ไข่
อันนี้ก็ลาบซี้นควายเนาะลาบดิบอ่า
อืมลูกไข่เพื่อนจะได้เป็นควาย
สุดยอดเลยหลายๆเนาะอาหารการกินตัวนี้อืมลายลายเนี่ยโดยเออลาบป่าเนาะเนี่ยเนาะลาบป่า
เอาไม่คือด้วย
แล้วก็มีปิ้งปิ้งซีนหมูปิ้งปลาอาหารการกินมื้อนี้ถือว่าหลายเลยเนาะถือว่าเป็นตลาดนัดแดเนาะก็จะมีผู้คนมาเลาะหลายเนาะสาวบ้านก็จะมาขายอาหารการกินก็หลายคือกันเนาะนอกจากอาหารการกินก็จะมีเป็นพวกพืชผักเนาะมันก็จะมีพืชผักมากมายหรือว่าอ่าเครื่องปลาของดงอื่นๆอีกเนาะเดี๋ยวบรรยากาศนี่สุดยอดเลยนะตอนเช้านะยังยังมีหมอกนะหมอกปกคลุมนะอยู่ผ้าอยู่ตามร่องแม่น้ำอูเนาะอยู่ที่บ้านหนองเขียวเมืองงอยแขวง Luang Prabang เนาะหากได้ไปได้มานะก็สามารถมาแวะชมเนาะมาซื้อมาซิมอาหารการกินอยู่ที่ตลาดเช้าวันเสาร์อ่ามื้อนี้ก็ถือว่าซื้อหลายๆอย่างเลยนะก็จะซื้อประเภทอ่าขนมหวานเนาะแต่ว่าก็จะมีอาหารการกินหลากหลายให้เลือกให้ซิมให้กินเนาะก็ Pailinsai ก็จะขอลาคลิปนี้เนาะไว้เพียงแต่เท่านี้ก่อนละก็ขอขอบใจทุกๆท่านทุกๆคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมและติดตามมาตลอดแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดี